ฮิปโป Channel สวัสดีครับ วันนี้ เชียงใหม่ฝนตกนะครับ เรากำลังนี่ผมอยู่ในร่มนะ เรากำลังจะเดินไปที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้ WR 155 มาที่เชียงใหม่แล้วนะ คือ <laughs> ไม่เคยเห็นนะ อยากเห็นมากตอนนี้ น้องไปไหน
ดูรถใหม่พี่
<laughs> ทำไมต้องใส่หมวกกันด้วยฮะ
รถเข้าป่าเราต้องให้มันเข้ากับสถานการณ์หน่อย
หมวกฟางหมวกฟางเป็นอันนี้ด้วยป่ะ
รถลุยป่า
อะไรนะ
ตัดอ้อย
<laughs> ตัดอ้อย
เป็นตัดอ้อย
เราจะเดินไปไกลไหมฮะ
เดี๋ยวขวานี่ถึงแล้วครับพี่ ปูนขวานี่ไม่อยู่ใกล้
อันนี้ น้องคิตตี้นะครับ อันนี้คิตตี้ขี่รถอะไรอยู่ครับ ขี่รถอะไร
ป้าพี่เวสป้า เวสป้าน้อย
ขี่ไทอัมไม่ใช่เหรอครับ
อันนั้นจอดเลยฝนตกจอดยาว
เดี๋ยวเราไปดู ก็คือ WR นะครับพอดีน้องคิดเขาอยากได้มานานละแต่ไม่มีตัวจริงให้ดูสักที ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะวันนี้เราไปดูกัน ที่เดิมที่ผมเอา X-Max ออกมานะครับที่ศูนย์ ยามาฮ่าใกล้กับที่ทำงานผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่า อันนี้อยู่หน้าโอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ เออไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากพอดีกับตัวผมเลย
ฮะ สวยเนาะ โอ
ว่า
้
แต่ล้อ มันเล็กเนาะ
ไม่เล็กนะ ไซส์ หน้าน่าจะ21หลัง19อารมณ์เหมือน CRF เลยอ่ะ
แต่แฟริ่งมันไปเปื่อยกว่าเนาะ บอก
เปิดหน่อย โอ้ตัวจริงสวยมากมีสีน้ำเงินกับสีดำ นะ นี่สีดำ ครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันผมไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกันนะครับ
ไฟด้วยไฟสอง
โอ้ตัวจริงนะครับก็ ตอนที่ผมเคยขี่ CRF 250 มานะครับ เทียบมิติ โอ้ใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียง นะครับอยู่กึ่งๆระหว่างพวก KLX 150 นะครับตัวนี้ก็จะ เหมือนจะอกใหญ่กว่า KLX หน่อยนึงนะครับ เพียวผอมเพียวเลย แต่ตูดอะ ดูครับ โอ้ไม่ธรรมดา คือทรงเขา shape สวยครับ shape สวยมาก ตัวนี้ให้หน้ามาเป็นขอบ 21 นะครับ แล้วก็หลังเป็น 18 นะครับ เป็นยางกึ่ง Enduro ก็ให้ยาง IRC มาอารมณ์เหมือนพวก CF นะครับ แต่ขอบยางผมไม่แน่ใจนะมันเล็กกว่าหรือเปล่า แต่มันก็คือขนาดอะเท่ากัน หน้ากว้างผมก็น่าจะเท่ากันนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยผมไม่ได้ดูสเปคมาเลยนะครับ เลยไม่รู้ว่าเขามี option ยังไงบ้าง แต่อยากจะมาเห็นนะ หน้าเป็น telescopic นะครับ ไม่ได้เป็น upside down แต่เขามีแผ่นบังมาให้มีแผ่นการ์ดบังมาให้เรียบร้อย หน้าคมมากเลยนะครับ ปั๊มบน Nissin ล่างก็เป็นน่าจะเป็น Nissin Nissin ครับ Nissin เป็น VVA Variable Valve นะครับ อารมณ์เครื่อง R15 โช้คหลังสีสวยนะ หลังก็เป็น Nissin นะครับ อาร์มก็เป็นแท่งๆหน่อย คันนี้มีหม้อน้ำด้วย ก็คือความต่างถ้าเป็นตระกูล KLX นะครับ ของคาวาเขาจะไม่มีหม้อน้ำ อันนี้ก็จะมีหม้อน้ำมาอารมณ์เหมือน CRF นะครับ แต่ layout หม้อน้ำเขาไว้ทางขวา อย่าง CRF หม้อน้ำจะอยู่ซ้ายนะครับ แล้วท่อ layout ท่อตัวนี้จะออกซ้าย CRF ท่อจะออกขวา อารมณ์เหมือนรถยุโรปหน่อยๆนะครับ แฮนด์กว้างดีนะ นี่แฮนด์เดิม แล้วแฮนด์เดิมถือว่าเป็นแฮนด์ที่กว้างนะครับ โอเคเลยอะเพราะมันเป็นอารมณ์แฮนด์อ้วนมานะครับจริงๆก็ไม่ได้อ้วนนะ แต่ว่าตำแหน่งจับวางก็ ผมว่ามันกว้างดีนะครับ น้ำหนักตัว เอ้ย น้ำหนักตัวโอเค สีไหนสวยอ่ะ มันมีทั้งน้ำเงินทั้งดำสวยทั้งคู่นะครับ เอาว่าคลิปนี้ <laughs> เอาจริงๆไม่มีอะไรเลย ผมเห็นแล้วผมอยากดูเฉยแต่สวยจัดสวยจัดนะครับพอดีผมขาย CF ไปแล้วด้วยตอนนี้ก็หาวิบากใหม่อยู่ น่าจะเข้าท่านะครับ ถ้ามีโอกาส หวังว่าจะได้มาครองสักคันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ